สวัสดีค่ะน้องหอมนะคะวันนี้
แม่อยู่ด้วย
ก็พาแม่มาเที่ยวเชียงตุงนะคะ เราจะไปกาดหลวงกันนะคะ
ไปเที่ยว เดินไปด้วยกันตอนนี้
เชียงตุง เปิดได้กี่โมง ก็ ชีวิต รถจักร
เราก็มากับน้อง หอมท่าเดื่อกับครูคำอี่ตอนนี้เดินนำหน้าไปนู่นนะครับ เสื้อดำ แล้วก็ มีคนแปลกๆทั่วๆไปก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้มากับน้องหอมท่าเดื่อครับคนสวย นะประจำช่อง อันนี้ก็มาเที่ยวกันนะครับนี่ครับสวยไหมครับ ได้เจอจริงๆแล้วตัวเป็นๆ
ตัวจริงๆ
เอารถมา หลบให้ดี
เอา ข้ามแล้ว
ฮะข้าม
ข้ามแล้ว ข้าม
นี่กำลังจะไปกาดหลวง เชียงตุงว่าเป็นตลาดนะครับตลาดแบบ ขายของทั่วๆไปหลายๆอย่าง อันนี้เป็น ที่ขายไอ้เครื่องไฟฟ้า อันนี้เข้ามาเต็มๆเลย งามแท้ สาวๆจะงามแท้ อันนี้ที่ขายมอเตอร์ไซค์
ครั้งแรกตอนนั้นเคยมาแต่ว่ามาไม่ถึงเชียงตุง คือแค่หนองตุงแต่ว่าไม่ค่อยได้เที่ยว
น้อง
แต่ว่าครั้งนี้คือครั้งที่สองแต่ว่าตอนนี้จะได้ไปเที่ยวทั่วเมืองเลย เพราะว่าตอนนั้นคือ
ตอนนั้นคือเมา
เมารถอยู่
เขาเรียกอ้วกเนี่ยเขาเรียกอ้า
เมารถอยู่ก็เลยไปไหนไม่ได้ พูดภาษาไทยด้วย
โอเค
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตรงตลาดแล้วนะคะเราจะเข้าไป
ตลาดหลวง
ตลาดหลวงนะคะ ว่าเราจะซื้อของอะไรได้บ้าง มีเสื้อผ้าขายเยอะมาก ของขายเยอะมาก
ของขายเยอะจริงก็มีเสื้อผ้ามีกางเกงมีอะไรเงี้ย มีน้องหอมท่าเดื่อด้วยขาย ซื้อเท่าไหร่นี่ซื้อเท่าไหร่ดี
เนี่ยเดี๋ยวพี่ถ้าเดินถ่ายหนูว่าปิดไมค์จะดีกว่าเพราะว่าน้องพูดเสียงเบา
นี่แม่
ถ้าอยู่ตรงคนเยอะอ่ะมัน
ใช่ เอาป้ามาเที่ยวกับเขาด้วยเหรอครับป้าชื่ออะไรเนี่ยโอ้นี่
นี้เราก็มา
น้องขบีตลกมากเลยเสื้อสีนี้ใช่ไหม มิตรวันมาดูโทรศัพท์ผมดิ มาดูนี่สิไปยุ่งอะไรกับเขาอะ เสื้อสีคนละสีเลยนะสวยเลยแต่คนอื่นเขาเป็นปกติของน้องเขาจะเป็นสีออกน้ำเงินนี่จะเป็นน้ำเงินเลยสวยเลยแม่จะเขียว นี่อาการไม่เป็นไรถ่ายตามเนี้ย
ตามข้างทางก็ อยู่ในตลาดก็มี
ยกสูงไปหน่อย
ซาโมเดอยู่ด้านยามาควาว ตลาดหลวงนะคะ
ตลาดหลวงเชียงตุง มันก็จะมีของขายมากมาย ก็มีเสื้อผ้า ช่วงนี้อากาศหนาวอะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าไม่มาก ก็ยังร้อนอยู่ถือว่าร้อน บันทึกการถ่าย
ถือว่าไม่หนาวมาก
เรามาดูนะครับ มีเสื้อผ้า มีอะไรมากมาย เยอะแยะนะครับ ก็มีชา ในข้างล่างชา ชาหอมๆมีทุกอย่าง มีชาอู่หลงชาอะไรอย่างเงี้ย ไอชานี่หิ้วไปได้นะ บอกก่อน ชานี่หิ้วได้นะครับเพราะมันเบา <laughs> หิ้วไปได้เลย
เดี๋ยวหอมจะซื้อไอ้ที่อะไรนะ เป้ให้เท่าพ่อวันนั้นเห็นเท่าพ่อสีขาวๆนั่นน่ะ
แล้วเขาไม่ใช่เขาอยากได้สองแว่น เดี๋ยวซื้อสองแว่นให้เขาไปด้วย
อ๋อจริงค่ะ
เดี๋ยวดูเนี่ยแถวๆเนี้ย มันจะมี ก็มีทุกวันก็ซื้อที่หมวกอ่ะ สองแว่น นี่ก็จะทางออกแล้ว นี่ก็จะมีขนมทั่วไปอะไรนะโดยประมาณ แล้วก็นี้ ขนมปัง วันนี้ก็จะมีกระเทียม เราก็เดินริ้วเลย ไม่เป็นไรเขาแวะซื้อไอ้นี่ไง ชาไง แวะซื้อชาแวะซื้ออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมีบอกมิตรวันมาซื้อนี่ดิไปไหนอะ เดินกลับไปกลับมาอย่างเนี้ย มิตรวันไปซื้อหมวกดิ นู่นน่ะนู่นน่ะ เยอะแยะหมวกเห็นไหมครับหมวก
นี่แม่จะแค่ไหนยังที่ก็ไม่ซื้อหรอ เงินเท่าไหร่ยังอ่ะ
ชา จะซื้อชาไปนะ
ที่นี่เขามีแล้วเนี่ย
มีชาอูหลงชาอะไรเงี้ย
ใจต้องจีต้องจีซบวากอะไรอ่ะ
ค่ะชาวหลงมีค่ะ เอาอะไรคะ
จีก็เป็นที่เอาหึง
หอมไหมสนใจไหม
เนี่ย
ชาอูหลงอ่ะ
ชาวหลงมีค่ะ
ไอ้ที่กินหอมหอมใช่ไหม
ชาวหลงชาวหลงเชียง
กลิ่นน้ำหอมอันนั้นขายยังไงครับ
อันนี้ขีด2 ขีด1,000ได้8,000นะ8 หิง อันนี้ได้10,000อันนี้ได้ 5,000
ชาอูหลงเหรอ เป็นแบบนี้
อันนี้ชาวหลงเชียงตุงอันนี้ชาปั้นไซ
อืม อืม
อันนี้10,000แจ๊ดอันนี้8,000แจ๊ด
10,000 จ๊าด
น่าจะเอาอะไรคะ
ต่างกันยังไงฮะ
ต่างกันมัน
มัน
ตีมันเหมือนกันนะตีอยู่มันเหมือนกันนะถิ่นไม่
อ๋อ
อ๋อถิ่น
เหมือนกัน
ถิ่นที่ปลูกไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่อันนี้จะอยู่บนดอยสูงๆนี่
อืม อืม
ลาบันไซนั่นน่ะนะ
อันนั้นเท่าไหร่นะ
10,000แจ๊ดค่ะ
10,000 จาด
แล้วชาอูหลงล่ะ
อันนี้8,000แจ๊ด
อูหลงเหมือนกันทั้งคู่
อูหลงเหมือนกัน
ฮะ
อูหลงเหมือนกันทั้งคู่
ไม่ใช่อันนี้บ้านไซอันนี้อูหลง
บ้านไทร
บ้านชัย
ก็อูหลง
อีกอันอูหลง
อีกอันหนึ่งอูหลง นี่อันนี้น้ำหนักเท่านี้
อันนี้ถ้าเกิดท่านี้
ใช่ค่ะ
ขอดมหน่อยนะ
เอาคือค่ะ เอานี้เอาเนี้ย
ขอดมหน่อยฮะ
อันนี้
ขอดมนิดนึงดมนิดนึง
ใช่
ขาย
ชานั่นเอง
อันนี้หอมกว่า
เอาอันนี้ใช่ไหม
อ๋อไอ้นี่ลดหน่อยได้ไหมอ่ะ 5,000ไม่ได้เหรอ
5,000ไม่ได้5,000คือ
อ่ะ 7,000
8,000แจ๊ 8,000แจ๊
7,000
8,000ค่ะ
โอ้ต่ออย่างนี้ไม่ได้เลย
ห้องเกินแล้วค่ะ
โอเค
อันนี้หมูจ้ำจิ้มต้มต้อยอันนี้เนี่ย
อันนี้ไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
หอมนะพี่ถ้าพี่ไปแช่น้ำนะมันจะหอม
เหรอเอาแบบที่ดมแล้วชัวร์ดีกว่า
อันนี้ขาย
โอเค
ที่หนึ่งขันนี่มีกี่ขีดกี่กิโล อ๋อหนึ่งขันนี่คือมี2 ขีด
ไทย
2 ขีดอ๋อ2 ขีดนะคะ
โอเคแถมให้หน่อยดีฮะ
2 ขีดคือ
จ่ายไป 8,000
8,000แจ๊
8,000 จานนะคะ
เอาไปฝากท่าพ่อถ้าพ่อชอบ แล้วเราจะฝากนั่นไหม
ใครนะ
ไอ้แม่ของพี่หอมอ่ะ ไอ้ไง
เขาไม่กิน
เขาไม่กินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะซื้อไอ้ที่ไข่นกกระทาก็ได้
ให้ 8,000
อันนี้ 10,000นะเนี่ย
10,000โอเคจ่ายหมื่นทอน 2,000
ใจกันมันนะ
แฟน เบอร์อะไรใจกันเหรอ
มาละอันเป็นเพมาละนั่งอยู่กับอะไร
มาล่าอยู่เมืองเล่น
อ๋อใจเงินไทย
ครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ ขอให้ขายดิบขายดี
ค่ะ
ครับ
อะไรค่ะ
เรากินแล้วก็ลิ้นชา
ใจโปรโมทชา
โปรโมทชา แล้วไล่ใบนี้อะไรฮะ
อันนี้ใบคือมันคล้ายๆกับใบเตยอ่ะ
อ๋อฮะเอาหอมถือนี่ถุง
คล้ายใบเตย
อ๋อคล้ายใบเตยแต่ก็หอมเหมือนกันโปรโมทชาอันนี้ชื่อร้านอะไรฮะเดี๋ยวลงคลิปจะได้บอกเรื่องชั้นชาที่อยู่ทางใกล้ๆทางออกประตูนี่ ตลาดอ๋อขายร้านขายเรดิโอ ตรงข้ามร้านขายนาฬิกาเลยอยู่ตรงนี้นะครับ
พี่เขาพูดไทยได้นะคะ
พี่เขาพูดไทยได้
อยากจะมาสนใจ
ร้านนี้ พี่คนขายนะครับแม่ค้าพูดภาษาไทยได้ชัดเจนเลยครับ มาอุดหนุนหน่อยนะครับเชิญชวนเพื่อนๆอุดหนุน ขายดีราคาเป็นกันเองครับ ไปกับน้อง ไอ้หอมพี่ถ่ายกับน้องขมี ถ่ายจับตลปัดมาเลย ชื่อเพื่อนถ่ายน้องขมีครับ มาเที่ยว หน้าพี่มันใหญ่ไปหน่อย เดี๋ยวไว้เขาเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นผลไม้
ข้าวซอยน้อยก็มีนะ
ไปเดินดูก็ได้ไปเดินดูได้รู้จักนี่เขาข้าวซอยน้อยจะได้รู้จัก
ตรงนี้ก็มีนะคะ
เนี่ยมาดูเลือกดู
เนี่ยมิตรวันมาดูที่หมวกอ่ะ
เดี๋ยวไปดูข้าวซอยน้อยนะคะ เพราะว่า
มิตรวันเนี่ยข้าวซอยหมวกอันนี้คือข้าวซอยน้อย น้องกระบี่น้องก็จะมาทานครับ
ชิมไหม
ไปละ
ไปอีกเนี่ยเนาะ
โอ้บาง เฮ้ยหอมไปไหนวะ บางกว่าที่กรุงเทพอีก กรุงเทพหนามากครับหนาบึบเลย ผมสั่งมาจากร้านในใบบัว แป้งหนาบึบเลย
2,000นี่นะคะแม่ค้าใช่ค่ะ
วิธีทำ ถ่าย
วิธีทำข้าวซอยน้อยของชาวไทยใหญ่
เดี๋ยวจะเบลอภาพให้นะครับ ไม่เห็นจะเบลอหน้าครับ
เขาไม่ใส่แป้งเหรอคะพี่กามี
ใส่แล้วนั่นไงแป้งอ่ะ
ยัง มันจะต้องเป็นสีขาวๆอีกอ่ะ
ไป ไม่ก็ทางนกกินหอมกินเท่าไหร่
หนูไม่กินนะหนูไม่กิน
น้องหอมท่าเดือดเขาไม่กิน
กินแบบใส่เครื่องข้างในหรอ
วิธีทำเฉยๆเท่านั้น ที่ประเทศไทยรู้สึกจะ50 บาทหนามาก นะครับที่ร้านใบบัวแต่ว่าอันนี้ก็มาเรามาเชียงตุงมาของแท้เลยก็ได้ทานนะครับ
เดี๋ยวใส่เครื่องเนาะ
มาถ่าย
วันนี้เรามากินข้าวซอยที่เชียงตุง
ที่เชียงตุงครับน้องนี้ก็ทำอร่อยมากนะเป็นข้าวซอยน้อย
ข้าวซอยน้อย
อร่อยมากขอบอก
ข้าวซอยน้อยก๋วยเตี๋ยวพ่อมาเนี่ย
ข้าวซอยมาม่า ข้าวซอยน้อย
ไม่มี มันเป็นมีกิน
เหรอ อืม มันสั่งไก่ อ๋อสั่งไก่
มัน
อร่อยใหญ่อร่อยอร่อยเหาะ อร่อยเหาะตีลังกา
มันคล้าย
ดีไหม อร่อยไหม
ๆอร่อยกว่าใบเตย
เราพูดดังๆเลยดิพูดได้อัดเสียงเข้าไป
อร่อยค่ะอร่อย
อร่อยมาก อร่อยกว่าใบบัวแน่นอน 1,000,000%เพราะว่าของแท้แน่นอน
ที่นี่คือท้องถิ่นมันเลยนะเนี่ย
ท้องถิ่นมันเลยระวังตกกระเป๋านะหมดแต่ท้องถิ่นอยู่ นะคนใส่เสื้อสีน้ำเงินคือคำอีครับ
ขายเราแล้วค่ะ
น้องคำอีมาทานอามน่าทานเห็นปะอร่อยจริงๆเลยยังไม่เข้าปากเลยปรากฏว่าร้อนครับไม่ใช่อะไร <laughs> ร้อน ทำหน้าอร่อยนี่น้องคำอีร้อนครับ น้องคำอี่นี่ทานอะไรน่าอร่อยหมดนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวกินเลย อ่ะมา วิทวันเดี๋ยวเผื่อท้องกินไอเดี๋ยวกินไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินในนี่ชา พม่าทางนู้น
เดี๋ยวไปกินที่ตรงร้านชาเนาะ ใส่ถุงไปเนาะ
ร้อน
ใส่ถุงกะก็มีกะกินดีเสียงมันหมด
โอ้เขามีด้วย น้องเขาก็มีเหรอชา
ไม่มีว่าจะกินตรงนี้ เนี่ยไข่ลวก
ไข่ลวกกินตรงนี้
กินตรงนี้แล้วก็ไปกินโรตีตรงนั้นอีก
ไม่ให้ไม่อยากกินชา
ชานมใช่ไหม
ขนมซื้อมากินตรงนี้
เดี๋ยวไปกินที่ร้านโรตีเนาะ
ไปกินที่นู่นเหรอโอเคเนี่ยเห็นน้องเขามีกาด้วยนึกว่า เขาขายกาแฟไอชาด้วยชานม ขายหมดเลย
ชาเฉย
เดี๋ยวเรากินไข่ลวกครับอร่อยมาก
แต่เขาไม่หวานก็มีอะไรมาพี่น้อง
น้องเขาจะ
ใส่ในถ้วย
ได้
กินตรงนี้เนาะ
จะกินนี่เลยตอกเลยถ้วยละ2 ใบครับ แล้วก็ของมิตรวันใส่พริกไทยเปล่า
ไม่ตีโนตี
ของมิตรวันไม่ตีของพี่ตีกันเลยให้มันปนกัน
โอเคอันนั้นมันทำอะไรเลย ไม่ต้องเลย เอาไข่ใส่แล้วขอชามนะ
ไม่ต้องใส่อะไร
เดี๋ยวเขาใส่พริกไทย
ใส่พริกไทยนิดนึงไหม
อร่อยจริงครับไม่ได้แกล้งมันโอ้ มากินในตลาดได้เลยนะครับ อยู่ในตลาดเชียงตุงครับ อยู่ตรงกลางๆทางออก
พริกไทย
อร่อยนะครับ อร่อยมากเลยน้องไม่ทันหน่อยนะ
อิ่ม
เดี๋ยวเราไปกินเดี๋ยวพี่พาน้อง หอมท่าเดื่อไปกิน โรตีกับชาประมาณ
นี่กินไหวเหรอ
ไหวใช่ไหมอย่างละหน่อยเขาไปเรื่อย
จะพาอ้วนอย่างเดียวเลย
ใช่ ถ้ามาอยู่กับผมนี่ น้องหอมท่าเดื่อต้องอ้วนครับ
2 วันพุงป่องแล้วตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรของก็น่ารักครับเห็นไหมสวยกว่าใครเลย น้องขมีเขาจะอ้วนนะคราวนี้แหละครับถ้าอยู่นานกว่านี้หน่อยสงสัยน้องขมีอ้วนแน่
แน่นอนแน่นอน
คุณอ้วนยิ่งกินยิ่งอ้วนนะคุณผอมยิ่งกินก็ไม่เห็นอ้วนได้ดี
ไม่ได้อ้วนดูดี พอแล้ว
นั่นเป็นไข่ข้าวปล่อยอะไร
ไข่ลวก
ตอนนี้มันมีหัวอย่างนี้แหละใส่
อ๋อ แล้วก็อีกฟองก็ใส่
มันเงียบ
ของพี่คนเลย
อันนี้ไม่เกี่ยวไหมคะ
เอาครับ
ให้ไปปิดเลยใช่ไหม
ของหนูไม่ใส่อะไรเอาเปล่าๆอย่างเดียวค่ะ
ปิดอันไหนอันนี้
น้ำนี้ค่ะ
เอ๊ะอย่างน่ะ
เอามาอีเลยเลย
มาจิมา
มากินเลย
คือบอกว่าอาเอเนี่ย
น้ำกันนะ
เอาน้ำกันเหรอ
เดี๋ยวดิไออีเนี่ย
อาเอ
อีเนี่ย
นี่คืออะไร
เอาน้ำเย็นค่ะ ไม่อยากเอาน้ำไอ้
ร้อน ไม่อยากได้ชา แม่ทาน
เลยนะคะ
ไม่ทานชา
เป็นแผ่นที่แบบว่าแป้งน่าจะเล็ก
ชากาแฟชิม
กาแฟเชียงตุงก็กาแฟสิ
อร่อยเลยอ่ะออกเป็นนะพี่อร่อยเนาะ
เขาใส่นมข้างล่างนะคะ
อร่อย อร่อยจริง เหมือนกันค่ะเหมือนกัน
เหมือนไอ้ที่
มาใหม่ๆมันจะนิ่ม
วันอ่ะ 3 in 1
มาใหม่ๆจะนิ่ม
อุ้ยอร่อยจริงอ่ะติดใจเลย ติดใจเลยอร่อยจริง
อันนี้เป็นแผ่นโรตีนะคะโรตี
นี่ไง ที่แม่เคยกินไหมแม่
อันนี้คือ
โรตี
ไอ้ที่เขาใส่ข้างในโรตีนะคะ
ลองชิม
มีของลองกินใส่
อันนี้เขามีหอมเจียวด้วย
เข้าไปนะ
มีหอมเจียวกากหอมเจียว เขาให้ใส่ใน โรตีนะคะ แล้วก็กิน ยังไม่เคยทานเลยนะคะอันนี้คือครั้งแรกเลย
ถามก็ไม่ถามแก้ว
อร่อยใช่ไหม
อร่อย มันเหมือนคล้ายๆมันหมดแต่ก็ไม่ใช่ บอกอธิบายไม่ถูก
อ๋อ อร่อย
รู้แต่ว่าอร่อย